ครับสวัสดีครับผม มาถึงทางช่องตีกอล์ฟตกปลาพี่ชายพาเที่ยว
สวัสดีครับ ครับ
วันนี้ผมก็มีน้าจันมาเป็นเพื่อน วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับน้าจัน
อ่างห้วยยางโคราชครับ
อ่าง อ่างเก็บน้ำห้วยยางที่จังหวัดโคราชอำเภอปักธงชัยนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณอีกทีหนึ่งสำหรับน้าๆที่แชร์ location ให้เราก็แนะนำหมายตกปลาที่นี่มาเนาะ
ครับ
ครับผม วันนี้เราจะมาทำอะไรกันบ้าง
เป้าหมายเราก็คือวันนี้คือหาอาหารเย็น
มาหาอาหารเย็น
ใช่ครับ
ครับผม
หาปลาเผากินแบบแบบแบบ
หา
แบบไทยบ้านไทยบ้านเนาะ
หาปลากินแบบบ้านๆเลยแล้วก็ย่างแบบบ้านๆให้พี่ๆน้าๆดูเลยนะ
ครับ
แล้วก็ มีอะไรอีกไหม
มียังไง
เราก็จะผมตั้งใจจะนอนที่นี่หนึ่งคืนน้าสู้ไหม
ก็ ก็ได้ครับได้ครับ
ครับผม
อยู่กันทั้งคืนนะครับยาวๆคืนนี้
ใช่ครับ ก็สำหรับเพื่อนๆหรือน้าๆที่ชอบ สายตกปลากางเต็นท์ตกปลาก็ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งทางช่องตีกอล์ฟตกปลาพี่ชายพาเที่ยวนะครับพี่
ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะครับ คืนนี้ยาวๆไปเลย
เอ๊ะ ถ้าจำได้ อี พี ที่แล้วที่เราไปตีกอล์ฟกันที่เสือปาร์ค
ครับ
นี่ครับน้าจันพัตต์เบอร์ดี้
ออกโบกี้
ออกโบกี้นะครับผม ถ้าเกิดชอบก็ติดตามพวกเราไปนานๆนะครับผม
ครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับ ไปเลย
โอเคงั้นต้องหาแต้ม ส่ง
หาแต้มแรกให้เจอก่อนนะ
ได้ครับก็เดี๋ยวย้ายส่งงานเพื่อนๆนะนะโอ้ยเอาแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ใช่แล้วครับผม <laughs> โอเคไงก็ฝากติดตามด้วยครับผม วันนี้เราจะหาปลามาย่างหรือ มาต้มให้เพื่อนๆนะนะดูได้หรือเปล่าครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวขอ เซตอุปกรณ์ก่อนแล้วกันครับผมเดี๋ยวมาติดตามกันดู นี่เราก็อาจจะมาถึง บ่ายหน่อยแล้วครับนะจ๊ะนะ
ใช่ครับ
ออกจากกรุงเทพประมาณนัก เกือบสิบโมงได้ครับผมแล้วก็มาถึงนี่ก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้วครับผมเวลา เวลาทำแต้มส่งงานให้นะนะหน่อยอ่าอ่าจะน้อยหน่อยนะครับแต่ เชื่อมั่นในฝีมือน้าจันครับผม น้าจันนี่ก็ไม่เคยพลาดครับ ที่ไม่ได้ที่ไม่พลาดก็คือไม่ได้ลงคลิปไอ้ที่ลงคลิปก็คือไม่พลาดใช่ไหมนะ <laughs> โอเคเนี่ยเดี๋ยวขอเซตอุปกรณ์ก่อนครับผม
อ้าว ไม้แรกของนัชชัย
นี่
ไม้แรกของพี่ชัยครับ
นี่ครับส่งงานครับนะนะ
ใช่ปะ
ปลาทูนะครับผม
โอเคเยี่ยม
โอ้สุดยอดครับขอบคุณเอ่อนะนะนักกอล์ฟตกเขาเรียกอะไรเราจะไปนักกอล์ฟอย่างเดียวเลยครับนะ <laughs> จาก อี พี ที่แล้วเราไปตีกอล์ฟที่เสือปาร์คมาใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ อี พี นี้เรามาตกปลาที่โคราชกัน
อืม ครับแดดทั้งวันเลยครับพี่
ขอบคุณกลุ่มนักตกปลาของโคราชด้วยครับที่แนะนำใหม่มาโอเคเดี๋ยว สวยครับ
อายเขาอายเขาอะ โลฟาเนี่ย เอาหมาเอาไว้ก่อนเนาะ
อืม โอเคนะจันวัดแต้มที่สามครับผม
ไม่ถามเราเต็มสองไม่โดน ว้าว
ยังอยู่ไหมครับนะ มาให้พี่ๆนะดูเขาหน่อยครับผมให้เพื่อนๆดูหน่อย ถือว่าไซส์โอเคนะครับนะ เอ้านะจัน ส่งงานอีกแต้มหนึ่งแล้ว ถือว่า
สวยๆครับ
หลังๆเริ่มจะมีไซส์ขึ้นนะครับนะนะ
เก็บบรรจุ
โอเค ส่งงานอีกแล้วครับผมนี่ครับเพื่อนๆมีปลาย่างแน่นอนวันนี้หลายตัวแล้วครับผมส่งงานครับ อ้าวมีแต้มอีกแล้วครับนะ
นี่แน่นี่แน่
โอ้ ถือว่า เย็นๆมาก็เริ่มมีไซส์นะนะนะ มาส่งงานเพื่อนๆหน่อยดิใกล้ๆหน่อย โอ้หมานแต่แต่ ว่าบรรยากาศดีมากครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบสายกางเต็นท์ตกปลาก็ ฝากกันฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผม นะก็จะได้ พาไปดูบรรยากาศช่วง ตะวันจะตกดินอะไรเงี้ยครึ้มๆเพราะว่าที่เราอยู่ที่กรุงเทพหรือ อยู่ในเมืองกรุงเนี้ยบรรยากาศแบบนี้มันก็จะ ค่อนข้างหาดูยากนะครับผม เราจะได้ ก็เรียกอะไรมาเติม ออกซิเจนให้เต็มปอดแล้วก็กลับไปทำงานต่อครับเราจะได้มีแรงมีแรงมีใจ มีพลังกลับไปสู้ หาเงินหาทองแล้วก็ส่งไปให้คนทางบ้านเหมือนกันครับผม อย่างผมเองก็หาเงินส่งเลี้ยง ลูกๆแล้วก็ส่งไปทางดูแลพ่อแม่อย่างเงี้ยฮะแต่พอเราได้กลับมาแบบ มาสู่บรรยากาศแบบนี้เราก็เหมือนมีพลังเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เชิญชวนพี่ๆนะๆก็ออกมาเที่ยว ดูบ้างครับผม
โอ้ถ้าทริปนี้ถ้าทริปนี้ไม่ถึงร้อยวิวนี่น้อยใจเลยนะ
โอ้โห อี พี นี้เอ่อ อาจารย์ทุ่มเทมากเลยนะครับ แล้วไปกดซับให้กับไม่รู้จะว่าไงแล้วนะนะ แล้วไปกดติดตามหรือกดกระดิ่งให้ก็โอ้โห ถือว่าใจร้ายหรือเปล่าครับนะ ก็ยังไงก็ ขอโทษเพื่อนๆด้วยครับมันอาจจะ วุ่นวายสักหน่อย ก็สู้ โอ้นาจันพามากินปลาไก่แท้
แต่กรุงเทพไม่มีกิน
<laughs> พาปลามากินปลานิล อ่างเก็บน้ำห้วยยางเลยครับนะ
ลูกน้องมาเฝ้าเลยเนาะมึงนี่เนาะ
นี่ ว่าต้น ต้นต้นคลิปพวกเรา บอกว่าถ้าเกิดเราจะมาหาปลาย่างแล้วก็ต้มนะ แล้วจันขอลดเมนูครับหรือว่าไง
ก็ย่างย่างอย่างอื่น
ย่างอย่างอื่นอีก
ย่างอย่างอื่น
แล้วปลาเราทำอะไรกินครับนะ
ปลาต้มครับต้มวันนี้จะกินต้มปลานิลครับ
ต้มปลานิล
เบ็ดยังไม่ลงน้ำสักคำ ส้มใส่แล้วนะใส่ส้มแขกเคยกินบ้าส้มแขก
ไม่เคยครับนะ
อืม เนื้อกำลังสวยเลย กระติบข้าว
มาครับเพื่อนๆกินข้าวเย็นด้วยกันครับผม ไม่น่าจะเย็นแล้วมั้งพวกเรา สามทุ่มแล้ว นี่
ถามแล้วเหรอ
นี่ครับผม นี่ อ่าเพื่อนๆมองไม่เห็นเนาะ ก็อาจจะมืดหน่อยต้มยำ ต้มยำนะจัน
ต้มยำปลานิล
นี่ครับ ต้มยำปลานิลเราก็ส่งงานให้เพื่อนๆได้ดูแล้วเนาะ ถือว่าประสบความสำเร็จใน อี พี นี้เราหากับข้าวเย็นได้ แต่ว่า ปลาย่างเราไม่ได้ย่างนะครับนะนะเพราะว่ากับข้าวก็พอแล้วเพราะว่ามันอาจจะมืดแล้วก็ทำลำบากด้วย ครับผม เดี๋ยวขอจวดเลยนะนะ
อืม
โอ้ แมงเอ้ย
อืม
<laughs> แซ่บ <laughs> มันเป็นสโลแกนเพื่อนๆแซ่บกว่านี้ก็ยากันยุงเลยครับผม มา สุดสุดนะ <coughs> นี่ เพื่อน เนื้อย่างครับ นี่ แซ่บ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  อืม นะ แจ่วนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ขอลูกโดดหน่อยนะ
อืม เอา โดดเอา ครับครับ
แซ่บกว่านี้ก็ยากันยุงแล้วครับเพื่อนๆนะ แซ่บกว่ายากันยุงนิดหน่อย
โอ้ยใครกินอย่างยากันยุง
ก็ว่าไป อ่ะนี่เพื่อนๆอืม อืม แจ่วนะจัน เพื่อนมองเห็นไหมครับ ฮะ เด็ดเด็ด คะแนนเต็มสิบให้สิบเอ็ด
อืมสุดยอดแล้วมั้ย แต่งไว้ดีๆอันนี้ให้มันพันกัน ตีอย่างเดียวเลย
ก็เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าแล้วครับเพื่อนๆ โอ้ เราก็ลงเบ็ด ชุดหนึ่งก็เงียบครับผม อาจจะต้องมาลุ้นกันอีกทีตอนเช้าแล้วกันเพื่อนๆ นี่ก็นอนนี่แหละครับ ไม่มีอะไรเลิศหรูสำหรับคนหลังคันเพื่อนๆ เราลงไปสิบกว่าคันนะนะนะ เงียบ
เตรียมไว้พรุ่งนี้มาตี
พรุ่งนี้เราน่าจะต้องตื่นอ่าประมาณสักตีสองตีสามนะนะเดี๋ยวเรามาลง เดี๋ยวเรามาลงชุดแรกกันเลยดีกว่าไหม เออเห็นพวกเอ่อคนอ่านานาที่ตกปลาแถวเจ้าถิ่นเนาะเขาก็บอกพวกเรามาว่า ปลาน่าจะกินตอนเช้าแบบหัวรุ่งนะครับ สำหรับคืนนี้ก็ส่งเพื่อนๆนอน เท่านี้แล้วกันครับผมแล้วก็เดี๋ยวตอนเช้าเรามาดูกันว่า เราอาจจะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่าครับผมแล้วก็มาลุ้นบรรยากาศเช้าๆนี้อาจจะ มีหมอกหรือเปล่าก็ จะยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม แต่เย็นอ่ะเย็นแน่ตอนนี้อากาศประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดองศาก็ถือว่าโอเคครับผม โอเคครับเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าครับผม
โอ้เบ็ด
เห็นไหมเพื่อนๆปลาดุก ปลาดุกใหญ่นะ
เอาจุ่มน้ำลงไป เดี๋ยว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 เพิ่งเดี๋ยวเอาทั้งหัวทั้งหัวด้วย
เออเออ
หัวด้วย อ่ามาแล้วมาแล้วเอา
เอา
ยกขึ้นยก
เรียบร้อยครับผมเพื่อนๆ
เอ๊ะนี่ ปลาดุกใหญ่
โอ้โอ้ย
เห็นไปสองโลนั่นนี่ ไรนี่
โอ้ นี่ครับ โอ้
โอ้ไม้แรกแต่เช้าเลย
สุดยอด ไม้แรกตีห้าครับเพื่อนๆน้าจันทำ สำเร็จอีกแล้ว ตัวใหญ่มากครับผม
เดี๋ยวหักเงี้ยงมันกัน
นี่
ยกขึ้นมา
เอ้ย
วางวางเออหักเงี้ยงมันกัน โอ้
สองโลนั่นนี่ ปากกล้วยยาก
ไม่ยางเอาแล้ว
ใหญ่มากใหญ่มาก
ปวดปลาดุกแล้ว
โอ้ น้าจันเมื่อกี้กินแรงไหมครับ
กินเบาๆเอง กินนุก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 เบาๆเอง
โอ้โหมันใหญ่มากเลยนะนะ
โอ้โห
เดี๋ยวฉันตัดเงี้ยงกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหักเงี้ยงก่อน
ครับผม
โอ้ยเกี่ยวดูดิ
โอ้ เพื่อนๆนะจันส่งงานอีกแล้วครับเพื่อน
ปลาดุก
โอ้โหระวังนะครับนะ ผมจับกระชังไว้ให้ นะจันส่งงานแต่เช้าเลยครับผม หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์ว่าจะกลับกรุงเทพกันแล้วนะ
เออครีมเลยครีมน้อยดิป่ะนี่
โอ้โห
อ่า
สาม สามโลได้ไหมนะ
ถึงดอก
ประมาณสองโลกว่าเนาะ โอ้ แต้มแรกสวยๆส่งงานเลยวันนี้
ถ้าปลาดุกปลาช่อนกลางวันกินเบิด
อืม
ผม
นะ
แปลกเนาะ
นะเอาให้เพื่อนๆดูหน่อยครับผม
จะล้างมันสวยๆก่อนนี้
ใส่นี่จะใส่โลหัว เนี่ยหลับตกกอดจมนิดเดียว
ส่งงานนะครับนะ
มีแต่ช่างดูอยากดูจะอยากดูกิโลจะชั่งให้ดู เดี๋ยวขึ้นก่อน แต่ช่างอยู่ในกระเป๋า
ลองสั่งดูอ่ะ
แถว ไม่มีเวลาเวลาเล่นนะมีแต่เวลานั่งสารกระชังแป๊บเดียวได้ทีละรอบสองรอบ กะว่าจะเอาสักสองเมตร
ขายเขาว่าสองร้อย
โอเคนะตอนนี้ก็มาถึง หกโมง
ครับ
แต่อาจารย์ส่งงานไปหนึ่งแต้ม
ครับปลาดุกใส่โล
ปลาดุก
ใส่สองโล
น่าจะสองกว่านะครับผม หรือว่า อี พี นี้เป็นไงบ้างครับสนุกไหม
สนุกครับมันดี
ก็ช่วง มาถึงนี่สี่โมงเย็นเมื่อวานเนาะ
ครับ
ก็ได้ปลาบางส่วนแล้วก็ทำกับข้าวกินมีต้มที่แรกเราว่าจะย่างนะ
ครับ
แต่ว่ามันก็กับข้าวหลายอย่างเราก็ทำมีเนื้อย่างด้วย
อืม
ใช่ครับแต่เมื่อคืนก็ร้อนนะนะ
ร้อนครับ
ไม่มีลมนะครับผม เหงื่อเหงื่อใช้ได้เลยเหงื่อแตกอยู่ครับผม
ครับ ยุงด้วย
แต่ว่าสนุกดีครับเพื่อนๆแล้วเนี่ยก็จะมาส่งเพื่อนๆกลับแล้วก็เนี่ยดูบรรยากาศรอบๆนะครับเช้าๆสดชื่นครับผม
อืม บรรยากาศเช้าๆครับ
แล้วก็ ไปติดตามเรา อี พี หน้า
ครับผม
จะทำอะไรดีเราก็ยังไม่มีนะ
อ่าเราคิดก่อน
คิด
หาคอนเทนต์สนุกสนุกให้ พี่ๆน้าๆทุกคนได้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 ติดตามกัน
ใช่ แล้วก็จะพยายามคิดอะไรมาแบบ เรื่อยๆนะอย่างตีกอล์ฟบ้างตกปลาบ้างก็เที่ยวเที่ยวช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ไปนะเพราะว่า
ครับ ครับ
เดินทางก็ค่อนข้างลำบากโควิดอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากจะไปไหนไกลๆแต่อย่างเงี้ยพอเราออกหมายมันก็จะห่างผู้คนหน่อยมันก็ไปมา สะดวกกว่านะนะ
ครับ
งั้นก็ เราส่งเพื่อนๆ ตรงนี้เลยไหม
ครับผม ก็ขอฝากช่องตีกอล์ฟตกปลาพี่ชัยพาเที่ยวไว้ด้วยแล้วกันนะครับชอบ
ครับผม
ให้กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับ
ก็ โอ้ใช่ใช่ครับเพราะว่าแม้กระทั่งขึ้นมาไลค์สองไลค์นี่เราก็ดีใจนะเพราะเราก็เพิ่มเราก็เขาเรียก
อ่า
เพิ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะนะนะตั้งแต่ แต่เปิดช่องใหม่เลยครับผม
ครับ
กว่าจะร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยเงี้ยก็แล้วก็ซื้อหายเหนื่อยครับ
ครับผม
ครับก็ขอบคุณพี่ๆเอฟ
ขอบคุณครับ
ซี ทีหนึ่งครับผม
ครับ
แล้วก็ไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผม
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับก็ฝากช่องด้วยนะครับผมตีกอล์ฟตกปลาพี่ชายพาเที่ยวครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายบาย
ครับ สวัสดีครับ กินเยอะก่อน